อยากจะนำภาพถ่ายของเราหลายๆภาพมาผสมผสานกันแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป InShot จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่า Collage และแตะเข้าไปตรงคำว่า AI ผสมผสาน จากนั้นเลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้เลย เราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ 2 ภาพขึ้นไปจนถึง 12 ภาพค่ะ แตะเลือกได้เลย ขอเลือกสีภาพค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก เลือกรูปภาพเข้ามาได้แล้ว อยากเลือกแผนผังมองดูทางด้านล่างค่ะ และเลือกแผนผังได้เลย ลองแตะเล่นดูได้ค่ะ เดี๋ยวขอเลือกเป็นแผนผังแรกค่ะ และหากเพื่อนๆค่ะ อยากปรับหรือว่าอยากขยับรูปภาพของเราแต่ละภาพที่เรานำเข้ามา ใช้นิ้วของเราแตะลงไปตรงรูปภาพค่ะ ปรับและขยับเลือกไว้ในส่วนที่ต้องการได้เลย เลือกปรับได้ค่ะ หลังจากที่ปรับเสร็จแล้วอยากเลือกอัตราส่วนให้กับภาพ มองดูตรงคำว่าอัตราส่วนค่ะตรงนี้ และเลือกอัตราส่วนได้เลย อยากเพิ่มเอฟเฟกต์หรือว่าอยากเพิ่มลูกเล่นในการผสมผสานรูปภาพของเรา แตะเข้าไปตรงคำว่าผสมผสานตรงนี้ค่ะ และมองดูทางด้านล่างค่ะ แตะเลือกได้เลย หลังจากที่ปรับเสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่ามีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้แตะปิดได้เลย และกดลูกศรย้อนกลับค่ะ จากนั้นถ้าเพื่อนๆอยากเพิ่มเติมในส่วนของข้อความบนรูปภาพของเรา หรือว่าอยากตกแต่งเพิ่มเติม ให้แตะเข้าไปตรงคำว่ารูปภาพ และแตะเข้าไปตรงคำว่าใหม่ที่มีเครื่องหมายบวก และแตะเลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้เลย หลังจากที่เลือกรูปภาพของเราเข้ามาได้แล้ว ให้มองดูเครื่องมือทางด้านล่าง และให้เลื่อนหาคำว่า ข้อความที่เป็นรูปตัวที จากนั้นพิมพ์ข้อความของเราเข้าไปได้เลย ขอยกตัวอย่างพิมพ์คำนี้ค่ะ หลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วอยากเปลี่ยนสีให้กับข้อความ ให้แตะเข้าไปตรงจานสีตรงนี้ค่ะ และเลือกเปลี่ยนสีให้กับข้อความได้เลย อยากได้ในส่วนที่เป็นสีล้วนเลื่อนดูทางด้านบนค่ะ และเลือกใช้ได้เลย อยากได้ในส่วนที่เป็นแบบสำเร็จรูปมองดูตรงนี้ค่ะ และเลือกใช้ได้เลย เลือกสีให้กับข้อความเสร็จแล้วเราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยมองดูเครื่องมือตรงนี้ค่ะ อยากเปลี่ยนสีขอบให้กับข้อความ แตะเข้าไปตรงคำว่าขอบ และเลือกสีได้เลย ในส่วนของการตกแต่งข้อความเพิ่มเติมเพื่อนๆเลือกใช้ตรงนี้ได้เลยค่ะ อยากเปลี่ยนฟอนต์ให้กับข้อความ แตะเข้าไปตรง A เล็ก A ใหญ่ตรงนี้ค่ะ และเลือกฟอนต์หรือว่าแม่แบบให้กับข้อความได้เลย จากนั้นให้ติ๊กถูก อยากจะขยายขนาดข้อความของเราให้แตะเข้าไปตรงข้อความค่ะ แตะให้ขึ้นมาเป็นขอบสีขาวแบบนี้ จากนั้นใช้นิ้วของเราค่ะ แตะลงไปตรงลูกศรมุมด้านล่างขวามือค่ะ และ ขยายหรือว่าย่อได้ตามใจชอบค่ะ จากนั้นเลื่อนจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย อยากเพิ่มสติกเกอร์เข้าไปอีกมองดูเครื่องมือทางด้านล่าง และแตะเข้าไปตรงคำว่าสติกเกอร์ จากนั้นเลื่อนหาสติกเกอร์ที่เราอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย ปรับเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก จากนั้นให้แตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแนวผสมผสานรูปภาพหลายๆรูปเข้าด้วยกัน ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูค่ะ ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ